สวัสดีครับ เรือตรีณัฐกิจหลายเจริญ สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกอาวุโสมินอองไล ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมา พร้อมคณะเดินทางเยือนกรุงมอสโก เมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกอาวุโสมินอองไล ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมา พร้อมคณะเดินทางเยือนกรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย อย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ระหว่าง ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเข้าร่วมงาน Victory Day Great Patriotic War ครบ เจ็ดสิบห้า ปี ณ กรุงมอสโก โดยเข้าร่วมประชุมความร่วมมือทางทหารกับพลเอกอเล็กซานเดอร์โฟมิน รัฐมนตรีช่วยกลาโหมรัสเซีย และนายราชนัทซิงห์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอินเดีย ซึ่งไปร่วมชมการสวนสนามของทหารรัสเซียในครั้งนี้ด้วย เวียดนามทำการปล่อยเรือระบายพลลำที่สามลงน้ำอย่างเป็นทางการ เมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทอู่ต่อเรือซองตู ภายใต้กรมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศกลาโหมเวียดนาม ร่วมกับกองทัพเรือเวียดนาม จัดพิธีปล่อยเรือระบายพลชั้นโลโล ห้าหกหนึ่งสอง หมายเลข ห้าสองแปด ลำที่สามลงน้ำอย่างเป็นทางการ ณ นครดานัง สำหรับเรือลำนี้นับเป็นเรือระบายพลลำที่สาม ที่ต่อโดยบริษัทอู่ต่อเรือซองตู ภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัทดาเมนของเนเธอร์แลนด์ จากโครงการต่อเรือระบายพลจากทั้งหมด สี่ ลำเพื่อสนับสนุนให้กับกองทัพเรือเวียดนาม สำหรับคุณลักษณะทั่วไป เรือชั้นดังกล่าว มีความยาว ห้าสิบเจ็ดจุดสอง เมตร ความกว้าง สิบสอง เมตร ระวางขับน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ตัน ความเร็วสูงสุด สิบสอง นอต กองทัพบกกัมพูชา รับมอบรถบรรทุกทางทหารจากจีน เมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลโทฮุนมาเนต ผู้บัญชาการกองทัพบกกัมพูชา เป็นประธานในการรับมอบรถบรรทุกทางทหารจากจีน จำนวน สองร้อยเก้าสิบ คัน โดยพลโทฮุนมาเนตกล่าวว่ารถบรรทุกดังกล่าว ไม่ได้เป็นการรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลจีน แต่เป็นการให้เปล่าจากผู้บริจาคที่ไม่ประสงค์ออกนาม ซึ่งในขบวนการจัดหารถบรรทุกทางทหาร ให้กองทัพบกกัมพูชานั้น กลาโหมกัมพูชาไม่ได้เปิดเผยงบประมาณการจัดซื้อรถบรรทุกดังกล่าว ทั้งนี้มีรายงานเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม หกสอง ว่า นายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้จัดสรรเงิน สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อซื้ออาวุธที่ไม่ระบุรายละเอียดจากจีน ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ